ก่อนเลย
พี่เนพี่เนพี่เน มาซามา
เบอร์หนึ่งคือเบอร์สอง คือ PERSES รายงานตัวครับ
อ้าวพูดสิ
ต่อไป
คนต่อไป
พี่สั่งเลยครับพี่สั่งเลยครับ
สู้ๆพี่ชาย
สวยแล้ว โอเคครับ ขอทราบครับ ทราบครับเพลงครับผม
ยา
ทำไมนะ
สวัสดีครับผมจาก PERSES ครับ
ครับ
ซาวครับปึ้ง
สาวมาครับ สวัสดีครับผมปา PERSES นะครับ
ตรงๆเลยนะเมื่อกี้ เหมือนละครคุณธรรมเหมือนกันนะ เนาะ
ผมคาดหวังคุณนะ
อะไรนะครับ
ผมคาดหวังคุณนะ
ตัวจบ
น้องชายผมก่อน
ได้
ครับ
ผมพูดเลยนะว่าคนเนี้ย ที่สุด
ไอ้ยา
ถ้าจะบอกว่าใครที่สุดในวงการ T-Pop ผมบอกเลยปักกี้คือหนึ่งในนั้น พี่ไม่ได้คาดหวัง แต่ภาพที่ออกไป มันสามารถเป็นไวรัลให้น้องได้
ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็พี่ครับขอดนตรีที่มันเดินได้ได้ไหมครับ
เฮ้ย จะเต้นรอบเวทีเหรอ
พี่เขา ไอ้ปักกี้
โอ้โหใหญ่มาก
มาเลยครับดนตรีมา ไม่มีดนตรีนะครับ สวัสดีครับผม BODYGUARD คลากี้ครับ
คือบอกแล้ว มันเยอะจริงๆไอเด็กเนี้ย แล้วผมต้องทำยังไงอะ
อ่ะต่อเลยครับ
ไปพี่เกียรติ
อ่ะ เจอแน่
ก็ตอนนี้แนะนำตัวก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
เล่นเพลงเหรอ เหมาะมาก
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
มันเกิดอะไรขึ้นได้ด้วยหรอ พี่ผมไม่ยอมเอาใหม่ เรื่องมา
เรามีเวลาทั้งวันเต็ม แต่พี่ต้องคุยก่อนแต่พี่ก่อนนิดนึง
ทุกคนครับ ถ้าคุณหลงทาง ไปทางนี้ หรือว่าทางนี้ ไม่เป็นไรครับ คุณมาหลงในใจผมได้นะครับ ผมกิตติ PERSES ครับ
เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นช่วงเวลาการแนะนำตัวที่นานที่สุดในวันนี้เลยนะคะ
โอเคเนาะ
แนะนำตัวก็